สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงการงานการเงินค่ะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือนนะคะ สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นค่ะ รวมถึงการทำบุญเสริมดวงนะคะ ให้กับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ ประจำเดือนมีนาคม 2567 นั่นเองนะคะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 สิงหาคมถึง 16 กันยายนนั่นเองค่ะ ก็ EP นี้จะเป็นการอ่านดวงแบบโดยรวม ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ บางเคสบางสถานการณ์อาจจะเกิดขึ้นแล้ว อาจจะเกิดขึ้นณปัจจุบันหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตค่ะ ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์ ดูเพื่อเป็นกำลังใจนะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านในฟังนี้นะคะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลย โดยเฉพาะเรื่องราวของการเงินและการลงทุนจนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัว ที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะ ก็ยินดีต้อนรับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าการงานของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ในช่วงเดือนมีนาคม 2567 นะคะ การงานของคุณเป็นอย่างไรนะคะ ขอดูการงานหน่อยค่ะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่10ถ้วยนะคะ กระเด็นออกมาเลยนะ การงานเป็นไพ่10ถ้วยนะคะ Temperance ค่ะ ไพ่1ดาบนะคะ และเป็นไพ่3ไม้เท้าค่ะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ การงานของคุณในเดือนนี้นะคะ มีเกณฑ์มีโอกาสโยกย้ายเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น จะโยกย้ายเปลี่ยนแปลงในที่ไหนบ้างเดี๋ยวเรามาดูกัน สำหรับคนที่ว่างงานอยู่นะคะ คนที่หางานประจำ คุณอาจจะ เลิกหางานประจำแล้ว แต่ว่ากลับบ้านนะคะ กลับไปดูกิจการที่บ้านนะคะ บางคน เป็นพนักงานประจำ เป็นพนักงานเงินเดือนมานาน พอคุณตอนนี้พอคุณไม่ได้ทำงานแล้วอะคุณ อยาก เป็นนายตัวเอง นะ คุณอาจจะกลับไปดูซิว่าที่บ้านเราอะมีอะไรที่พอที่จะทำให้เกิด เป็นอาชีพ สร้างงานสร้างรายได้ได้ มีโอกาสเหมือนกันนะคะสำรวจตัวเองนะคะ 2ค่ะ คนที่ว่างงานก็มีโอกาสที่จะได้งานนะคะ เป็นงานที่โยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่อยู่ไปเลย ไปต่างจังหวัดเลย เป็นงานที่ต้องเดินทาง เป็นงานที่ต้องโยกย้ายเปลี่ยนแปลงไปเลยแบบนี้ก็ได้นะคะ ย้ายจากถิ่นที่คุณ ย้ายจาก สถานที่ที่คุณอยู่ณปัจจุบัน ประมาณนี้ก็ได้นะคะ แต่มีโอกาสที่จะได้งาน มีโอกาสที่จะเริ่มต้นใหม่นะคะ ในช่วงเดือนมีนาคมนี้เนาะ สำหรับคนที่เป็นพนักงานเงินเดือนนะคะ ไม่ว่าจะรับราชการนะคะ เอกชนและทางวิสาหกิจต่างๆนะคะ ในเดือนนี้นะก็มองว่าจะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงการเริ่มต้นใหม่ บางคน เริ่มต้นตำแหน่งใหม่นะคะหน้าที่ใหม่ในองค์กรเดิมที่คุณอยู่บางคนก็ เริ่มต้นงานใหม่ในองค์กรใหม่เลยเช่นเดียวกันหรือบางคนก็มีโอกาสที่จะโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะคะโยกย้ายเปลี่ยนแปลงในที่นี้หมายถึงว่า ย้ายสาขานะคะย้ายสังกัดอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะแต่อยู่ในองค์กรเดิม แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะการงานในเดือนนี้นะคะ การโยกย้ายเปลี่ยนแปลงในที่นี้นะคะหรือบางคนอาจจะไม่ได้ย้ายไปไหนอาจจะแบบย้ายโต๊ะทำงานแค่นี้ก็ได้แต่ก็มีความสุขในการทำงานดีนะคะถึงแม้ว่าจะ มีความวุ่นวายอยู่บ้างนะคะบางคนแบบเปลี่ยนหัวหน้าเปลี่ยนผู้บริหารอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะมีนโยบายที่ส่งผลกระทบกับ การปรับเปลี่ยนแปลงปรับปรุงเนื้องานของตัวคุณหรือความรับผิดชอบ ในตำแหน่งหน้าที่การงานของคุณแต่ถามว่าทำได้ไหมทำได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะตรงนี้เนาะสำหรับนะคะคนที่เป็นนายตัวเองเป็นเจ้าของกิจการนะคะไม่ว่าจะออนไลน์ออฟไลน์จะเล็กหรือจะใหญ่ในเดือนนี้มายรู้สึกว่ามีโอกาสที่จะได้ขยับขยายนะคะมีโอกาสที่จะได้แบบขยายสาขาเพิ่มหรือนะคะ เขาเรียกว่า เริ่มโปรเจกต์ใหม่ เริ่มผลิตสินค้าตัวใหม่ผลิตภัณฑ์ใหม่อะไรประมาณนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะซึ่ง มันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่จะสามารถที่จะทำให้ องค์กรนะคะบริษัทนะคะผลิตภัณฑ์ยอดขายนะคะ เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่มันดีขึ้นเติบโตขึ้นนะคะตรงนี้ก็เป็นจังหวะเวลาที่ดีนะคะให้กับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ในเรื่องราวของการงานนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันในเรื่องราวของการเงินนะคะการเงินของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ในช่วงเดือนมีนาคม 2567 เป็นอย่างไร แล้วก็ถ้าหากว่ามีโชคลาภก็จะขึ้นมาในส่วนของการเงินด้วยเลยนะคะ ขอดูการเงินและโชคลาภค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะเป็นไพ่3เหรียญนะคะ ไพ่9เหรียญค่ะ ไพ่ The World นะคะ และเป็นไพ่ The Sun ค่ะชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์การเงินและโชคลาภของคุณโดดเด่นไม่แพ้กับการงานเลยทีเดียวนะคะโชคลาภมีค่ะมีโชคลาภเข้ามานะคะอาจจะมาจากเด็กนะคะเด็กแบบเด็ก3ขวบ5ขวบไม่เกินเนี้ย นะคะ ก็ลองดูนะคะถ้าหากว่าคุณจะเสี่ยงโชคเนาะแล้วก็จะมีโชคจากการ เจรจาต่อรองซื้อขายร่วมหุ้นร่วมลงทุนอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะแล้วก็การเงินของคุณในเดือนนี้นะมีโอกาสที่จะได้ลงทุน ปรึกษานะคะผู้รู้นะคะร่วมหุ้นร่วมลงทุนกับ connection นะคะกับองค์กร connection ใหม่ๆนะคะผู้ร่วมหุ้นอะไรประมาณนี้นะมีโอกาสที่จะใช้เงินไปทางด้านนี้นะคะ2นะคะเงินที่จะหมดไปก็จะหมดจากการเดินทางก็มีนะคะ บางคนหมดไปกับการ เปย์นะเปย์ตัวเองไม่ใช่เปย์ใครหรอกเปย์ตัวเองนะคะหรือว่าหมดไปกับการ ดูแล นะคะ หมดไปกับภาระหน้าที่ความรับผิดชอบนะคะดูแลคนในครอบครัวดูแลบุตรดูแลบริวารของคุณนะคะก็ถือว่าเป็นหน้าไพ่ของคนที่ยังมีความมั่นคงดีนะคะไม่ได้มีหน้าไพ่ของการหมุนเงินหรือว่าการขาดแคลนใดๆแต่ก็อย่าลืมที่จะวางแผนการใช้เงินอย่างรอบคอบด้วยนะคะชาวราศีสิงห์เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือนค่ะให้กับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ในช่วงเดือนมีนาคม 2567 มีอะไรบ้างนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะคิงถือดาบค่ะ ไพ่แฮงแมนนะคะ ไพ่สองดาบนะคะ และเป็นไพ่คิงถือถ้วย ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นหรือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือนให้กับคุณในเดือนนี้ที่ต้องระมัดระวังคือการตัดสินใจนะคะการตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆเรื่องการลงทุนหรือเรื่องเล็กน้อยหรือเรื่องอะไรก็ตามที่คุณต้องตัดสินใจนะคะให้คิดให้รอบคอบอย่าตัดสินใจด้วยอารมณ์ความรีบร้อนความอยากจะทำอะไรอย่างเงี้ยนะ คุณต้องรอบคอบมากๆคุณต้องคิด หลายๆรอบหลายๆตลบคิดด้วยเหตุและผล นะคะเนาะแล้วก็ คำพูดอารมณ์นะคะก็ซอฟๆหน่อยเพราะว่าพอไพ่ คิงถือดาบขึ้นมาก็ค่อนข้างที่จะมีคำพูดที่เชื่อเฉือนพูดน้อยแต่คำพูดคมนะคะก็จะเราระมัดระวัง เราอาจจะสื่อสารนะคะ ด้วยน้ำเสียงที่ไม่ค่อยน่ารักก็ได้ดังนั้นควบคุมให้ดีนะคะ ส่วนของสุขภาพที่ไพ่อยากจะเตือนก็เตือนระมัดระวังในเรื่องราวของความคิดความเครียดนะคะส่งผลกระทบต่อสุขภาพนะในส่วนของ ออฟฟิศซินโดรมนะคะปวดหัวไมเกรนนะคะปวดตานะคะปวดเมื่อยกล้ามเนื้อท้องอืดท้องเฟ้อนะคะจะเป็นประมาณนี้ได้ระบบย่อยอาหารอะไรประมาณนี้เนาะก็ให้ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยเช่นเดียวกัน ก็จะมีสภาวะทางสายตาด้วยนะคะ ไม่ว่าจะสายตาสั้นสายตายาวสายตาเอียงตาพร่าตามัวแพ้แสงพวกนี้ด้วยต้องระมัดระวังนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าการทำบุญเสริมดวงของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ในช่วงเดือนมีนาคม 2567 เป็นอย่างไรนะคะไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่เดอะฟูลค่ะ ไพ่ Justice นะคะ เด็กถือ ไม้เท้าค่ะ และเป็นไพ่ควีนถือดาบ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์การทำบุญเสริมดวงหนึ่งเลยนะ การทำบุญเสริมดวงนะ ให้ทำบุญเกี่ยวกับการเดินทางนะคะ การเดินทาง อย่างเช่น สมมุติว่ามีคนที่จะเดินทางไปทำบุญอะไรอย่างเงี้ย แล้วคุณไม่ได้ไป คุณอาจจะออกค่าน้ำมัน ออกค่าเดินทาง ร่วมทำบุญไปด้วยก็ได้เช่นเดียวกัน 2 การทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่างนะคะ มูลนิธิคนตาบอดนะคะ ถวายเทียน หลอดไฟ โซลาร์เซลล์ ค่าน้ำค่าไฟสามารถที่จะทำได้นะคะ ตรงนี้เนาะ หรือทำบุญเกี่ยวกับผู้ป่วยยากไร้นะคะ โรงพยาบาลต่างๆที่เขาต้องการ เขาเรียกว่าอุปกรณ์การช่วยชีวิตอะไรประมาณนี้ อุปกรณ์การแพทย์อะไรเงี้ย ที่แบบมีที่เห็นตามแบบเป็นกล่องๆอะค่ะ ที่วางตามร้านกาแฟหรือ ห้างสรรพสินค้าต่างๆอะไรเงี้ย คุณสามารถที่จะร่วมทำบุญได้นะคะ ไม่ต้องเยอะแยะมากมายนะคะ ก็ให้ร่วมทำบุญแล้วตั้งจิตอธิษฐานนะคะ ก็จะเป็นการเสริมดวงอีกแบบหนึ่งให้กับชาวราศีสิงห์นะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้กันมาตลอด สำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถ add Line ID เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ ไมค์พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไมค์อัปเดตขึ้นมาสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ